สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัว กันโคลนนะครับ ของ อาร์ ซี โฟร์ นะ ยี่ห้อ อาร์ ซี โฟร์ สำหรับ ใส่สำหรับตัว โฟร์ Runner แล้วก็ตัว Xtra Cab นะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีมาให้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ รหัสก็คือ Z S ศูนย์สี่หกเจ็ด ครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้ก็คือ ตัว กันโคลนนะ แล้วก็ใส่กัน โคลนกันสะบัดกันฝุ่นได้นะ เพราะว่าจะมันจะคลุมตัวล้อทั้งสี่ล้อเลยครับ เป็นเป็นซุ้มนะครับ เป็นเรียกเป็นซุ้มนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัว Xtra Cab กับตัว Xtra Cab กับ โฟร์ Runner เนี่ยของ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยก็มีมาให้แล้วนะครับ มีครบเลยนะครับ แต่ แต่ว่าเขาก็มีมาทำมาขายเผื่อสำหรับท่านที่ อยากจะใส่นะครับสำหรับรถที่ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ หรือว่าเป็นชุดคิดนะ ก็ ในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อมาใส่ได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย มันจะติดกันมาเป็นทั้งหมด สองชิ้นนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเราต้องมาตัดแยกเองนะครับ ให้มันเป็นซุ้มหน้านะครับ ซ้ายขวาแล้วก็หลังซ้ายขวานะครับ นี้ก็อันนี้มาให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นของที่แถมมากับตัวชุด พร้อมเล่นทั้งสองตัวนี้ครับ ผมก็เลยเอาแกะมาเป็นตัวอย่างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้ครับ จะเป็นเหลี่ยมๆนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูนะครับสำหรับการยึดติดกับตัวแชสซีนะครับ แล้วก็หูโชคน่าจะติดตรงนี้นะครับ เนี่ย สองฝั่งซ้ายขวานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะยาวๆ ยาวกว่าด้านหน้า เพราะว่ามันจะปิดไปถึงตัวกระบะท้ายเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวรูเจาะไว้นะครับ ทั้งหมด ห้า รูนะครับ ตรงนี้ สี่ รู และตรงนี้อีก หนึ่ง รูนะครับ ก็ เป็นพลาสติก ABS ครับ ซึ่งจะ มีความทนทานมากนะครับ เป็นฉีดขึ้นมานะครับ ฉีดขึ้นรูปมานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูในนี้ว่ามันจะเป็นไงนะครับ นี้เนี่ย ตอนนี้ จะเป็นรถพร้อมเล่นมา เป็นรถพร้อมเล่นเนี่ย เขาก็ไม่ได้ใส่มาให้นะครับ เขาจะ แยกมาให้อยู่ในกล่องต่างหากนะครับ เขาวิธีใส่ก็จะใส่เนี่ยก็จะยึดติดกับตัวแชสซีนะครับมันก็จะบังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่อันนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างก็คือหนึ่ง หนึ่งนะครับก็คือกัน เวลาวิ่งเนี่ยล้อสะบัดโคลนอะไรเนี่ยมันก็จะอยู่เฉพาะในนี้นะครับ มันจะเล็ดลอดเข้าไปในในตัว เครื่องในตัวอย่างอื่นเนี่ยก็ นิดหน่อยนะครับไม่ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสวยงามครับเพราะถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๊บเนี่ยเวลาเรามองไปไปขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นสายไฟเห็นมอเตอร์เนี่ยมันก็จะดูเหมือนรถ อาร์ ซี รถบังคับนะครับบางคนก็ ถ่ายรถให้รถบังคับให้มันเหมือนรถจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เวลาแต่งเนี่ยก็แต่งมันเหมือนจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ใส่ตัวซุ้มล้อเข้าไปเนี่ยมองเข้าไปก็จะไม่เห็นแชสซีมองไม่เห็นโช้คไม่มองไม่เห็นหูโช้คมองไม่เห็น มองไม่เห็นชุดไฟสายไฟต่างๆนะครับมันก็จะมีความเหมือนนะครับได้อีกอย่างหนึ่งครับแลกมาด้วยเงินหกร้อยเก้าสิบบาทครับยังถูกนะครับ ใช้ได้ ชั่วกาลนานนะครับนานมากครับ เวลาล้างก็ไม่ต้องล้างเยอะนะครับ ถ่ายรูปออกมาก็สวยนะครับ สำหรับท่านที่ อยากจะได้นะครับจะลองเอาไป ดัดแปลงใส่กับรถอื่นก็ ก็น่าจะได้นะเพราะว่ามันเป็นพลาสติก ABS เนี่ยมันก็สามารถที่จะ ตัดแต่งได้ตามรูปทรงของรถรถที่เรามีอยู่นะครับ ก็ตามนี้เลย ครับบอกรหัสอีกทีนะครับ เอส ศูนย์สี่หกเจ็ด ครับ จะเป็น Inner Fender นะครับ ของ โฟร์ Runner แล้วก็ Xtra Cab นะครับสองแบบสองรุ่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางเรานะครับผมก็จะมี เว็บไซต์นะครับก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ Facebook ก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านที่เข้าไปดูเว็บไซต์เนี่ยแล้วก็ อยากจะ สอบถามสินค้าเพิ่มเติมเนี่ยก็ inbox มาในเพจ Facebook RC Scale Thailand นะครับหรือว่า ไลน์ ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ เอช ดี Alien นะครับเดี๋ยวเราก็ส่งรูปนะครับแล้วก็ส่งรายละเอียด เพิ่มให้ท่านนะครับทางทางทางแชททั้งใน ไลน์ ทั้ง Inbox ในเพจ Facebook นะครับเพราะในในเว็บไซต์เนี่ยก็มีเอาไว้เพื่อที่จะดูรายละเอียดที่เป็นภาษาไทยเฉยๆนะครับ แล้วก็สำหรับ Shopee นะครับ Shopee ก็มีสินค้าเราอยู่ประมาณพัน พันห้าพันหกร้อยรายการนะก็เข้าไปชมได้นะครับ แต่ว่าราคาใน Shopee ก็จะสูงกว่าหน้าเว็บประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาชมที่สนามเนี่ยสินค้าเนี่ยก็ โทรนัดมาก่อนนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับผมเอครับ สวัสดีครับ